ท่านต่อมานะคะที่จะมาทอล์กกับเรานะคะในหัวข้อสภาพแวดล้อมที่ดีต่อใจสร้างได้นะคะก็คือคุณบาสฉัตรดนัยสอนชัยนะคะจาก Physicalism ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณบาสด้วยนะคะ Psycholism ขออภัยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่แนะนำตัวตอนแรกเลยที่บอกว่าหน้าตาดีนิดนึงอ่ะไม่ได้บังคับเขานะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน ก่อนจะเริ่มครับ อยากถามทุกคนในที่นิดนึงครับว่ามีใครเคย ต้องหยุดงานเพราะปวดท้อง ท้องเสีย ปวดประจำเดือนมีไหมครับ มีไหมครับ ปวดประจำเดือนใช่ไหมท่านผู้ชายอ๋อโอเค มีใครเคยประสบอุบัติเหตุแขนหักขาหักอะไรเงี้ยเราต้องหยุดงานมีไหมครับ ยกมือหน่อย อ๋อมีด้านหลัง มีใครเคยที่หยุดงานเพราะรู้สึก ว่าเฮ้ย ไม่ไหว หรือเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่มีแรงหมดกำลังใจ ไม่อยากทำงาน ไม่รู้ว่าจะต้องแบบเฮ้ยเราไปทำงานนี้ทำไมเราต้องหยุด เคยไหมครับ เคยมีไหม มีบ้างเนาะ <coughs> ไออันหลังสุดที่ถามอะครับถ้าท่านเคยมีประสบการณ์แบบนั้นบ้างอะแปลว่าท่านอาจจะเคย เฉียวเฉียวเป็นประสบการณ์เรื่องของโรคทางจิตเวชนิดนึง นะครับ ซึ่งทราบไหมว่ามันมีงานวิจัยอันนึงจากประเทศอังกฤษบอกว่าพวกเราทุกคนนะครับ เราจะ มีประสบการณ์ของโรค schizophrenia หรือโรคจิตเภท ก็คือพวกเห็นหูแว่วภาพหลอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ตลอดชีวิตของเราอะอย่างน้อยคนละ1ครั้ง ในชีวิต ซึ่ง มันก็สอดคล้องกับตัวเลขเนาะที่คนที่มีประเด็นเรื่องโรคจิตเวชที่มันมากขึ้นมากขึ้นในบ้านเราใช่ไหมครับ แล้วนอกจากตัวเลขที่มันมากขึ้นเนี่ย อายุที่เริ่มมีโรคจิตเวชมันก็เริ่มน้อยลง Gen Y Gen Z เริ่มมี ภาวะทางจิตมากขึ้น มีคนถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมอ่ะทำไมมันถึงเกิด มีคนบอกว่าอ๋อโอ้ยเด็กๆอ่อนแอ เด็กสมัยนี้มันอ่อนแอ มีคนบอกว่าหรือมันเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดีย หรือมันเป็นเรื่องของแบบอาหารที่พ่อแม่เรากินมันปนเปื้อนแล้วมันส่งต่อมาทำให้แบบเด็กมีประเด็นด้านสุขภาพจิตมากขึ้น ไอ้พวกนี้มันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันฟันธงได้ถูกไหมครับว่าเฮ้ยอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เราทราบก็คือว่าเรื่องของโรคจิตเวชเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ เรื่องของประเด็นทาง สมองอย่างเดียว มันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นสังคมไม่ว่าจะเป็นการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ อย่างเช่น อันนี้ครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งจากทางเป็นบทความของ Harvard Medical School มาบอกว่าเรื่องของ depression นะมันไม่ใช่โรค สารเคมีที่มัน imbalance อีกต่อไป มันเป็นอะไรที่มัน complex กว่านั้น มันเป็นอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านั้น นะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับ สิ่งที่ องค์กรหนึ่งในประเทศอังกฤษบอกที่เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพและ ความปลอดภัยในที่ทำงาน เขาให้ ต้นต่อหรือปัจจัยของเรื่องสุขภาพจิตไว้ทั้งหมด 5 อัน นะครับ เราลองมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อันแรกเรื่องของ traumatic event เหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง ภัยพิบัติ การสูญเสียอุบัติเหตุอะไรต่างๆ นานา อันที่ 2 เรื่องของ substance เรื่องของสารเคมีบางอย่าง ยาเสพติด หรือแม้แต่กระทั่งการติดเชื้อบางอย่าง อันนี้ก็มีผลเหมือนกัน เรื่องของ genetic พันธุกรรม เรื่องของ personal factor lifestyle ของเรา เรากินเรานอนเราดื่มเรามีเพื่อนยังไงบ้าง เรามี gender identity ยังไงบ้าง อันนี้ก็เข้ามามีผลกับเรื่องของโรคทางจิตเวชได้ และอันสุดท้ายครับ occupational factor งานที่ทำคืออะไร ทำงานกะกลางคืนหรือเปล่า ทำภายใต้ความกดดันแค่ไหน ทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดเลยไหม หรือเพื่อนร่วมงานของท่านเป็นยังไง หัวหน้างานท่าน น่ารักแค่ไหน สิ่งเหล่านี้ครับมันจะเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องเข้าใจว่า มันเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดภาวะทางจิตเวชได้ทั้งหมด มันไม่ใช่แค่เรื่องของสมอง มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวบุคคลอีกต่อไป แต่ถ้าดูตรงนี้ครับ ปัจจัย 4 ใน 5 ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเรา ผมรู้สึกว่าจะมีแค่อันเดียวเองก็คือเรื่องของ genetic ซึ่งจริงก็ไม่ได้ขึ้นกับเรานะ ขึ้นกับพ่อแม่เรา แต่มันมี 4 ใน 5 เลยครับ ที่มันเป็นปัจจัยภายนอก ดังนั้นวันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของชื่อครับว่า สภาพแวดล้อมที่ดีต่อใจสร้างได้ เพราะวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาคุยในเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมที่มีผลต่อจิตใจ ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ การล็อกดาวน์ มีผลต่อคนมากเนาะ โควิดมาเนี่ย มันเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเรา หลายๆคนตอนล็อกดาวน์มีภาวะวิตกกังวล รู้จักกับคำว่า panic ตอนล็อกดาวน์ รู้จักกับคำว่าซึมเศร้าตอนล็อกดาวน์ ตัวเลข domestic violence เพิ่มสูงขึ้นในบางประเทศ อันที่สองยาเสพติด ยาเสพติด ถ้าใครเคยทำงานกับยาเสพติด พอมีการบำบัดคนที่เสพติดยาแล้วอะครับ เราจะมีคำแนะนำนะว่า เลิกคบเพื่อน แต่ไม่ใช่แบบให้ไปอยู่คนเดียวนะ แต่เลือกคบเพื่อนที่เสพ เปลี่ยนเบอร์ หนี dealer บล็อกเบอร์ dealer ซะ หรือแม้แต่กระทั่งเปลี่ยนที่อยู่ เพราะว่าถ้าที่อยู่ที่ในชุมชนมันเป็นแหล่งระบาด มันก็จะมี trigger มาก อย่างเงี้ยครับ ต่อมี <coughs> มันมีจริงๆตอนที่ยาเสพติดเนี่ยเม็ดละ500บาท ยาบ้า คนเลิกกันได้เยอะนะครับ ผมเคยคุยกับคนที่บำบัดแล้วโอ้ยตอนนั้น500เนี่ยเลิกกันหมดเพราะแพงมาก ปัจจุบันราคาเท่าไหร่ทราบไหม ฮะ5 บาทอุ้ยจากไหนอะ แต่ว่าที่ผมรู้นะ30 บาทยาบ้า ผมไม่ได้ขายนะครับแต่ว่าไป search ไป search Google ได้มีข่าว30 บาท ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มันก็เลยไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมคนมันถึงเข้าถึงยาเสพติดได้เพราะมันเหลือเม็ดละแค่30 บาท กินปอประทีปได้แค่ชามครึ่งเอง นึกออกไหม ตัวอย่างสุดท้ายอันนี้อาจจะใกล้ตัวหน่อยก็คือเรื่องของ คนที่มัน toxic ในชีวิตเรา ตอบว่ามีหรือไม่มีนะ มีไหมคน toxic ในชีวิตเรา มี ครับคน tox หมายถึงว่าคนรอบตัวเราก็มีผลต่อเรื่องสุขภาพจิตของเราได้เหมือนกัน นะครับซึ่ง <coughs> วันนี้เนี่ยก็ เลยจะมาชวนแหละว่าแล้วเราจะปรับสภาพแวดล้อมยังไงเพราะในฐานะของคนทำงานถ้าเป็นนักจิตวิทยาหรือเป็นจิตแพทย์อย่างเงี้ยเราจะถูก train ให้ทำงานกับคนตรงหน้าเราต้องรักษาความลับทำได้กับคนในห้องเราจะไปแบบโทรหาพ่อแม่เขาว่าเฮ้ย ให้ดูแลลูกใหม่เนี่ยได้ไหมก็ไม่ได้นึกออกไหมครับ แต่ว่าอยากจะให้ keyword ไว้ว่าจริงๆแล้วการปรับสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้3จุด นะครับ จุดแรกคือ prevention จุดที่2คือ promotion และจุดที่3คือ rehabilitation เราปรับสิ่งแวดล้อมอ๋ออันนี้ข้ามไปแล้วเราปรับสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อ ป้องกัน เพื่อส่งเสริมแล้วก็เพื่อฟื้นฟู ถ้าดูตามตารางเนี่ยครับอาจจะ ด้านไกลบัตร100อาจจะเห็นน้อยหน่อย prevention promotion อยู่ข้างล่างและ rehabilitation จริงๆมันครอบคลุม ทุกระยะของการทำงานกับสุขภาพจิต เรา prevent คนที่อาจจะยังไม่ได้มีโรค พอเริ่มมีโรคเราให้ early intervention แต่ในขณะเดียวกันเราก็เริ่ม rehab เลย ล่างสุดสำหรับประชากรทุกคนมันคือการ promotion แล้วถ้าผมพูดว่าเราสามารถปรับสภาพแวดล้อมได้3จุดเนี้ย จริงๆแล้วมันคือตลอดระบบ การทำงานในด้านสุขภาพจิตเลยครับ ซึ่ง แล้วเราจะทำอย่างไร อันนี้เป็นคำถาม เนาะนี่คือจุดที่ทำได้แล้วเราจะทำยังไงอันแรกเลยนะครับ ผมให้ไว้ว่าเป็นเรื่องของสติกมา ทุกคนรู้ว่ามันคืออะไรทำงานสุขภาพจิต เราอาจจะต้องช่วยกันในการลดสติกมาเพราะพูดว่าสติกมาก็ยังดูแบบ ไม่ได้ยังไม่เห็นภาพอะ <coughs> เลยเอาข่าวนี้ขึ้นมาให้ดู ว่าเป็นการกระทำที่สำเร็จ ว่ากพ.เนี่ย ได้ยกเลิกคำว่าโรคจิตกับโรคอารมณ์ผิดปกติเอาออกจากการเป็นข้อห้ามในการรับราชการครม.เคาะ65ว่าเอาแล้วก็มีการโต้แย้งแล้ว66ก็เลยยกเลิก ซึ่ง อันนี้ครับอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ เราในฐานะคนทำงานด้านสุขภาพจิตสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ในการบอกว่าเฮ้ย policy นี้มันแปลก policy นี้มัน discriminate นี่ policy นี้มันกีดกันทางสังคมกับคนที่มีโรคทางจิตเวช อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งครับที่ในฐานะคนทำงานด้านสุขภาพจิตเราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ อันที่สอง <coughs> จะเป็นการสร้าง psychological safety แต่สร้างที่ไหนบ้างให้ไว้ 3 ที่ ที่แรกที่บ้าน อันนี้คือหน้าตาของ อินฟลูเอนเซอร์ ที่ทำงานเรื่องครอบครัว พ่อแม่ทำกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามีอยู่แล้วเนาะ แต่คำถามผมคือเราได้เอาสิ่งที่เรามีลงไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือลงไปให้กลุ่มเป้าหมายเรามากแค่ไหน ในงานประชุมผู้ปกครองอย่างเงี้ยเด็ก มหามัธยมก็ได้ เราได้พูดเรื่องนี้ไหมครับว่าพ่อแม่ควรสื่อสารยังไงเราควรเลี้ยงดูยังไงกับเด็ก หรือเราบอกแค่ว่า โอ้ยโอ้ยโรงเรียนผมนะครับ เด็กชาย A ได้ แชมป์โอลิมปิกวิชาการ โอ้อีกคนนึงน้อง B เนี่ยได้ที่หนึ่งของการว่ายน้ำระดับประเทศอย่างเงี้ย หรือเรามีการพูดคุยเรื่อง ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเวลามากัน 300-400 คนแล้วเราบอกไหมว่าเขาต้องควรจะทำยังไง ปฏิบัติยังไงกับเด็กวัยรุ่น อันนี้อาจจะเป็นคำถามหนึ่งที่อยากโยนไปว่าเราได้เอาเรื่องพวกนี้ไปสู่กลุ่มเป้าหมายเราจริง ๆ แล้วหรือเปล่า นะครับ ที่ที่สอง ที่ทำงาน ในที่ทำงานเนี่ยขออยาก introduce คำนี้คำว่า reasonable accommodation ไม่แน่ใจว่าเคยมีใครรู้ได้ยินไหม ภาษาไทยอาจจะยังแปลไม่ได้ชัด แต่แปลว่าเป็นแบบ การเอื้ออำนวย โดยสมเหตุสมผล การให้การสนับสนุนโดยสมเหตุสมผลประมาณนั้น ถ้าใคร ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยนะ มันคือคำที่เอาไว้ให้กับคนที่มีความพิการหรือมีความบกพร่องอะครับ พอเขาได้สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เขาสามารถฟังก์ชันได้เหมือนกับคนทั่วไป เช่นทางลาด เช่นลิฟต์ ใช้กับใคร คนที่มีวีลแชร์ทำให้เขาสามารถ access พวกตึกพวกอะไรได้ เราใช้ audio book กับคนที่มีความบกพร่องทางสายตา มีภาษามือ กับคนที่พิการทางการได้ยินในรัฐสภาผมจำได้ ตอนดูมีกล่องเล็กๆ หรือแม้แต่พวกซับไตเติลอะไรเงี้ยครับ แล้วคนที่มีโรคทางจิตเวชต้องการอะไร ในที่ทำงานผมให้แบบนี้ว่า reasonable accommodation ในที่ทำงาน มันจะมีพวกการปรับเวลางาน การปรับสถานที่ทำงาน flexible hour work from home โอ้คำนี้ฮิต คำพวกนี้ครับ หรือวิธีการทำงานแบบนี้มันจะช่วยให้คนที่มีภาวะทางด้านโรคซึมเศร้า หรือคนที่กำลังทานยาโรคซึมเศร้าแล้วมีประเด็นในเรื่องของการตื่นนอน ช่วยให้ไม่ต้องแบบโอเค เครียดกับการตื่นนอนฝ่ารถติดของกรุงเทพมหานครที่แม่งติดติด แล้วก็ แบบต้องมากดดันแล้วเพื่อมาทำงาน แต่เขาสามารถทำงานที่บ้านได้ ถ้าเขาไป late นิดนึง มันก็มี flexible hour ให้เขาได้โอเคทำงานแล้วก็เลิกตามเวลาของเขาไป อันที่สองที่จะเป็นตัวอย่างได้ก็คือว่าออฟฟิศเราอะ มันสงบแค่ไหน แสงพอไหม ไฟพอไหม จะบอกว่าอากาศพอไหมแต่มันต้องพอ มันมีอะไรมา distract มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าหลาย ๆ คนที่มีภาวะทางโรคจิตเวชบางทีมันจะมีเรื่องของ attention deficit หรือมีการสมาธิสั้นเกิดขึ้น การที่ออฟฟิศเป็นที่ที่สงบ มันก็จะช่วยให้เขาสามารถโฟกัสกับงานได้มากขึ้น แล้วก็สุดท้าย การ supervision หรือการให้ feedback ต่อคนในองค์กร การสื่อสารในองค์กรเป็นยังไง หัวหน้างานเราคุยกันได้มากแค่ไหน หรือแม้แต่กระทั่งการ feedback บางอย่าง เราอาจจะทำเป็นเรื่องของการเขียนก็ได้ เพื่อให้คนที่จำอะไรไม่ค่อยได้ หรือว่ามีความจำบกพร่องอย่างเงี้ยสามารถที่จะกลับไปอ่านสิ่งเหล่านั้นได้ สิ่งพวกนี้เราทำหรือเปล่าในองค์กรของเรา หรือองค์กรที่เราเคยทำงาน มันมีอะไรแบบนี้ให้ไหม ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันอาจจะยากสักหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่มัน specific ต่อแต่ละคนเนาะ แต่สิ่งสำคัญในองค์กรนะครับ เราควรจะต้องมีการเริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ เริ่มตั้งคำถามว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพจิตของคนของเราในทีม หรือคนของเราในองค์กร ในองค์กรท่านมันมีการพูดถึง มันมีการตั้งคำถามถึงเรื่องเหล่านี้แล้วหรือยัง และส่วนสุดท้ายคือส่วนของสังคม ไม่ได้มีภาพอะไรนะฮะ มันอาจจะเป็นส่วนที่กว้าง มันอาจจะเป็นส่วนที่แบบว่าดูยากสักหน่อย แต่ผมลองนั่งนึกมันก็ออกมาประมาณ5ข้อที่นึกออกนะ อันแรกก็คือเราอาจจะต้อง say no ไม่ใช่พลาสติกนะ แต่ say no กับเรื่องของการ abuse เรื่องของการล่วงละเมิดต่างๆ อันที่สองผมรู้สึกว่าเราต้องส่งเสริมวัฒนธรรมให้คนกล้าที่จะอ่อนแอ กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ อันที่สามเราอาจจะต้องเสริมทักษะและให้คนในสังคมเนี่ยฟังกันได้มากขึ้น active listening กันได้เนาะผมก็เห็นอยู่หลายหลายที่ทำฝึก active listening อันนี้เพราะอะไร เพราะว่าการที่คนเราฟังกันได้ เราจะกลายเป็น support system ที่แข็งแรงที่เหนียวแน่น อันที่ 4 อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างเมือง เราจะสร้างพื้นที่ที่ให้คนได้มาเชื่อมต่อกัน สร้างสวนสาธารณะให้มีคนได้พักผ่อนหย่อนใจ มีอีเวนต์บางอย่าง ซึ่งตอนนี้ก็มีเนาะ Bangkok Design Week ต่างๆ ก็สร้างให้คนได้มีอะไรพวกนี้ในเมือง และอันสุดท้ายคือสร้างระบบยุติธรรมที่แข็งแรงที่คนจะเข้าถึงได้ และเขารู้สึกว่าเขาจะได้รับความยุติธรรมจริง ๆ เพื่อให้เกิด psychological safety ใน 3 ระดับที่ผมบอกมา บ้านที่ทำงานและสังคม ซึ่งพอมันเกิดขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าใจคนอาจจะแข็งแรงขึ้นเนาะและสุดท้ายครับก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนแหละ ให้ที่นั่งอยู่นี่ให้ลองได้กลับมาถามตัวเองว่า โอเคพอผมพูดถึงการปรับสภาพแวดล้อม เราจะมีส่วนร่วมแค่ไหน เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพราะเมื่อปรับสภาพแวดล้อมแล้วครับมันจะไม่ได้มีประโยชน์แค่เฉพาะคนที่มีโรคจิตเวชอย่างเดียว แต่พวกเราที่นั่งอยู่ในเนี้ย ทุกคนเลย จะได้ประโยชน์จากมันเหมือนกัน และผมเชื่อนะอันนี้ผมเชื่อมากๆเลยว่าถ้าเราร่วมมือกันนอกจากในห้องนี้และคนอื่นๆนอกห้องนี้ด้วยถ้าเราร่วมมือกันจริงๆ การปรับสภาพแวดล้อมให้มันดีต่อใจอะครับ มันจะสามารถทำได้ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้